สวัสดีค่ะ ชื่อเซินนะคะ ตอนนี้เรียน International Marketing Management ที่ University of Leeds ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่นะคะ เรียน International Marketing Management ที่ University of Leeds ค่ะ
ถ้าเกิดให้พูดถึงโมดูลที่เรียนนะคะ อย่างพวกเราเรียน IMM ใช่ไหมคะ International Marketing Management เนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบเปิดมุมมองกว้างมากขึ้นในเชิงของ Marketing เป็นทาง global มากขึ้นเนาะแบบแทนที่จะมองจุดเล็กๆ
ใช่ค่ะ
แทนนี้เราก็แบบมองการข้ามประเทศมากขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีคอร์สที่แบบไม่คิดว่าจะเจอใน Marketing ก็คืออย่างพวกแบบ Supply Chain ที่แบบลงลึกไปเรื่องของโลจิสติกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากในการแบบทำ business นะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีเรื่องของ Digital Service ค่ะ ที่ทำให้เราแบบมองถึงอนาคตมากขึ้นเนาะที่เราจะ apply เทคโนโลยีเข้ากับ business ของเรายังไงอย่างเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเหมือนคอร์สเนี้ยก็มีการแบบอัปเดตโมดูลให้แบบทันสมัยมากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าดีมากๆที่เลือกคอร์สนี้ รวมถึงแบบให้โอกาสเราในการเลือก optional module อย่างเซินกับลิลลี่เนี่ยก็เลือกคอร์สเดียวกันก็คือเป็น brand management ที่เราสนใจทั้งคู่อะค่ะ
ใช่ ก็คือเหมือน brand management เนี่ยก็ทำให้เราแบบได้วิเคราะห์ลงลึกไปถึงตัวแบรนด์เนาะว่าแบบแบรนด์ของเราเนี่ยมีจุดแข็งยังไงบ้างทำให้แบรนด์เราแบบอยู่ในตลาด market ในใหญ่ๆ ยังไงได้บ้างค่ะ เรื่องของแบบ guest speaker ใช่ไหมคะ ที่แบบทุกๆวิชาเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเขาจะเชิญ guest มาให้ให้พวกเราฟังเนี่ยประมาณ
ใช่
สอง ท่าน ค่อนข้าง apply ได้ในชีวิตจริงเนาะเพราะว่าเขาทำงานมาจริง แล้วเขาก็มาแชร์เรื่องจริง
ใช่
ๆ ให้เราฟังอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเขาแบบ experience มาก คือถามอะไรเขาก็จะตอบได้เลย แล้วก็ถ้าเราสนใจใน industry ที่เขาทำงานนะคะ เราก็สามารถเหมือน connect กับเขาได้ แล้วก็มีการแบบพูดคุยกันนอกรอบได้เหมือนกัน เขาให้โอกาสนั้นเยอะมาก
ใช่ ซึ่งก็เลยมองว่ามันเป็นกำไรของเรานะที่แบบว่าเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเนี้ยแล้วเราได้รับรู้ประสบการณ์จริง ๆ จากคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแบบโชคดีค่ะ ค่ะ ก็ทำไมถึงเลือกเรียนที่ Leeds ใช่ไหมคะ University of Leeds เนี่ยออยู่ใน Russell Group อ่า Leeds Business School เนี่ยค่ะ ติด ranking top สิบ ของอังกฤษเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะสบายใจที่ได้เรียนเนี่ยมหาลัยใน rank สูงๆของอังกฤษเนาะ อีกอย่างหนึ่ง Leeds เนี่ยค่ะ เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ อันดับ สี่ ของอังกฤษเลยค่ะ
ตัวมหาลัยเนี่ยถือว่าเป็นแบบมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดใน ยู เค ด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีประวัติการศึกษาที่แบบค่อนข้างน่าสนใจค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออค่อนข้างครบเนาะรวมถึงแบบ facility ของมหาลัยต่างๆเนี่ยครบเหมือนกัน เพราะตึกเรียนหรือว่าตึก seminar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีคาเฟ่อยู่ในนั้นเนาะทำให้เราแบบเอออยากกินกาแฟเมื่อไหร่ก็เดินลงไปซื้อ หรือว่าจะแบบอยากกดน้ำเมื่อไหร่ก็กดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวห้อง lecture room อะค่ะก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็พอสำหรับเด็กทุกคนนะคะ แล้วก็ seminar room เนี่ยก็กว้างขวางรวมถึงกับว่ามี space ให้คนเนี่ยได้เข้าไป discuss กันอย่างเต็มที่ค่ะ รวมถึงแบบ library ก็คือจะมีรอบมหาลัยเลยค่ะ เราสามารถเข้าไปนั่งอ่านหนังสือได้ หรือว่า book ห้องเพื่อจะมีการ discussion group กันเกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคโชคดีและสบายใจเนี่ยถ้าเกิดมองใน long term อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่เนี่ยโอเค perfect ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ เมือง Leeds ก็ค่อนข้างคมเนาะลิลลี่ใช่ไหม
ใช่
แบบถ้าวันนี้อยู่ๆนึกอะไรออกขึ้นมาว่าแบบอยากได้อย่างเงี้ยก็แค่เดินเข้าเมืองได้เลย แล้วก็หาตามนั้นได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นอาหารก็จะมีทั้งร้านเอ่ออาหารเอเชียเยอะเลยร้านไทยก็แบบเยอะมาก แล้วก็พวกซูเปอร์เอเชียก็เยอะค่ะ
อาหารไทยนี่คือแบบมีมากกว่า ห้า ร้านนะคะ เราเลือกได้เลยมีอยู่ทั่วเมือง
ใช่
ใช่แล้วแต่ความสะดวกของคนเลย จริงๆ station มันไม่ได้ไกลจาก accom พวกเราเนาะเพราะว่า accom พวกเรามันก็อยู่ใกล้ city แล้ว
แต่ว่าถ้าในเมืองก็คือแบบใช้การเดินเป็นหลักก็ถ้าอยากออกไปนอกเมืองก็จะมี bus ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยแบบว่าสะดวก
จริงๆช้อปปิ้งอ่ะมี Trinity เนาะที่มันคล้ายๆเหมือนแบบเป็น shopping mall ของที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเกือบจะทุกแบรนด์เลยถ้าแบบอยากได้อะไรแล้วจริงๆก็รอบๆ Trinity อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลาย shop มาก รองเท้าจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ดังๆเยอะ ค่ะก็ถ้าเกิดให้พูดพูดถึงพี่ๆ Hands On นะคะ ก็คือให้คำแนะนำค่อนข้างดีเลยเฟิร์นก็ขอ list เขาไปแหละว่าแบบเออมีมหาลัยไหนบ้างที่ควรจะแนะนำหรือว่าแบบเฟิร์นอยากเรียนประมาณนี้ได้ประมาณไหนเขาก็จะส่งอีเมลกลับมาให้ให้เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ของลิลลี่เนี่ยก็จะมีคอร์สในใจแล้วก็มีมหาลัยในใจแล้วก็จะส่งบอกพี่เขาไป พี่เขาก็จะเหมือนกับ list criteria แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมมาให้ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างแบบรวดเร็วแล้วก็ครอบคลุมมากๆ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญทุกอย่างแบบฟรีหมดเลย ซึ่งแบบเราก็สบายใจมาก
ใช่
ก็มีเรื่องถึงแบบกิจกรรม pre-departure นะคะ ที่แบบว่าให้เรากับเพื่อนๆที่แบบอยู่ในมหาลัยเดียวกันเนี่ยมาเจอกันก่อนที่จะมาที่อยู่ที่นี่เนาะ
ซึ่งจริงๆ เป็นกิจกรรมที่แบบ must go มากๆ คือทุกคนแบบควรไปมากๆ เลยค่ะ เพราะเหมือนกับจะได้รู้แบบข้อมูลว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็รวมกับ networking กับเพื่อนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่จริง
ใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วตอนนั้นนะจริงๆเซิร์นกับลิลลี่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่ก็แบบเออไปทำความรู้จักกันที่งานนี้ แล้วก็เออรู้ว่าอยู่คอร์สเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออยู่ที่นี่ก็เลยแบบโอเคอยู่ด้วยกัน แล้วก็บางคนอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้คุยกันเนาะแบบอยู่ที่งานอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเราก็แบบเอ้ยเราคุ้นหน้าเขาแล้วเราก็เลยแบบเข้ากับเขาได้ดีปรับตัวเข้าหากันได้ค่อนข้างดีมากๆอะไรเงี้ย
ๆใช่ ค่ะ ใช่ ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามาคนเดียวเราจะเหงา ก็คือจะมีเพื่อนเยอะมากๆ ในแบบตอนที่แบบเอะไปที่งานอีเวนต์แล้วก็มานี่ก็จะมีเพื่อนเยอะมากๆเลย
ใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ได้เหงา แล้วก็อยู่ที่นี่ก็ให้ความช่วยเหลือกันค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ
สนใจเรียนต่อ University of Leeds
ติดต่อพี่ๆ Hands On ฟรีทุกขั้นตอนเลยค่ะ